นะคะเพราะฉะนั้นฮวงจุ้ยมันไม่ใช่เรื่องที่ไร้ตัวตน
อืม
มันคือศาสตร์และศิลป์มองว่าอาชีพซินแสเนี่ยเป็นอาชีพที่เป็นแล้วแค่มาพูดก็ได้ตังค์แล้ว การปรับฮวงจุ้ยถ้าทำให้เราลำบาก ไม่ใช่แล้ว
มันมีคนพูดอยู่บ่อยครั้งมากเลยในเรื่องของฮวงจุ้ยว่าฮวงจุ้ยไม่มีตัวตนอาจารย์มีมุมมองกับประเด็นนี้ยังไงบ้างครับ
เป็นเรื่องธรรมดานะคะที่คน ไม่ได้เข้ามาคลุกคลีหรือไม่รู้จัก
ครับ
ไม่มีประสบการณ์ร่วมก็จะพูดแบบนั้นได้
อืม
อย่างอาจารย์พูดกับบอยว่าห้องนี้เป็นห้องที่สวยงามจัดไว้อย่างดีมันมีแมลงสาบ
อืม
บอยเชื่ออาจารย์ไหมบอยต้องไปเดินดูก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เหมือนกันเลยค่ะ
ครับ
ฮวงจุ้ยเหมือนกันก่อนที่คนจะตัดสินใจ
อ่า
แล้วก็พูดออกมาว่าฮวงจุ้ยไม่มีจริงเขาจะต้องสำรวจดูก่อนหรือตรวจสอบดูก่อนหรือศึกษาดูก่อนว่ามันเป็นเรื่องจริงไหมฮวงจุ้ยมันมีจริงไหม
ครับ
ฮวงจุ้ยเนี่ย มันเป็นวิชาที่ศึกษา จากปรากฏการณ์ธรรมชาติ
ครับ
มันคือธรรมชาติเลยเป็นการศึกษาปรากฏการณ์ของธรรมชาติ ไปจนถึงขั้นภูมิประเทศ ภูมิอากาศ
อืม
สิ่งแวดล้อม
ครับ อืม
นะแล้วก็ทุกสิ่งรอบตัวของเรา และก็ผ่านการจดบันทึกเก็บข้อมูลทั้งหมด พอตกผลึกแล้วจึงนำ ออกมา บัญญัติให้กลายเป็นวิชา
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ได้ใช้เวลา แป๊บเดียวแล้วบอกได้เลยว่ามันใช่มันเป็นแบบนี้
อืม
มันเกิดการสะสมเป็นสถิติแล้วเห็นชัดแล้วว่ามันเกิดขึ้นแบบนี้จึง
ครับ
ได้เกิดมาเป็นวิชาฮวงจุ้ยขึ้นมาผ่านการพิสูจน์มาหลาย generation แล้วในคำว่า generation เนี่ย มันไม่ใช่เหมือนปัจจุบันนะ generation คือรุ่นพ่อรุ่นแม่แต่ละรุ่นสืบมา ไม่ใช่รุ่นที่ทุกวันนี้สอนแล้ว ปีหนึ่ง
อืม
ครูสอนปีหนึ่งเนี่ย มี 4-5 รุ่นหรือ10 รุ่นปีหนึ่งก็สอนได้แต่ในสมัยก่อนคือ
ครับ
gen แต่ละ gen อะ generation แต่ละ generation อะนะคะเพราะฉะนั้นใช้เวลาในการพิสูจน์ในการบันทึกเก็บข้อมูลเนี่ย
อืม
หลายสิบ หรือเป็นร้อยปี นะอาจารย์จึงยืนยันได้ว่าฮวงจุ้ยเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงถ้าเราย้อนกลับไปดูในประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะมันก็จะมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับฮวงจุ้ยเยอะแยะมากมายถ้าตามไปอ่านอาจจะมีหลายเรื่องอาจารย์ยกตัวอย่าง
อืม
แค่ สองเรื่องก็ได้นะคะนั่นก็คืออาจารย์จะพูดถึงเรื่องของประเทศสิงคโปร์สิงคโปร์เป็นประเทศที่เล็กมาก
อืม
เป็นเกาะที่เล็กๆเล็กกว่ากรุงเทพซะอีก
ครับ
นะแต่ประชากรเนี่ย มีเขาเรียกว่ารายได้ต่อหัว สูงระดับโลกถูกไหมคะติดระดับโลกเขาทำอย่างนั้นได้ยังไง
อืม ครับ ทั้งที่ทรัพยากรในประเทศเขาก็ไม่ได้มีครับ
ไม่ มีความจำกัดมาก
อืม
นะคะถ้าเราย้อนกลับไป ฟังรายละเอียดหรือว่าไปศึกษารายละเอียดของประเทศนี้สักหน่อยมันจะมีการปรับผังเมืองครั้งใหญ่ครั้งหนึ่ง
อืม
โดยมีผู้ให้คำแนะนำนั่นก็คือปรมาจารย์หงฉวน
อืม
ซึ่งเป็นปรมาจารย์ฮวงจุ้ยระดับโลก
ครับ
ท่านนี้เป็นผู้ที่แนะนำให้ปรับผังเมืองเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเพื่อรับพลังงาน เข้ามาหล่อเลี้ยงในเกาะของสิงคโปร์
อืม
แล้วทำให้เกิดพลังงานที่เปลี่ยนแปลงขึ้น ส่วนเรื่องรายละเอียดตัวนี้อาจารย์อาจจะยังไม่ได้ลงลึกนะคะเพราะว่า มันยาวมากถ้าจะเล่าไปนะคะแต่ว่าก็ได้สอนอยู่ในหลักสูตรซินแสฮวงจุ้ยมืออาชีพ นักเรียนของอาจารย์ก็จะต้องรู้ที่มาที่ไปของฮวงจุ้ยทั้งหมด
ครับ
นะคะในส่วนของอีกตัวอย่างหนึ่งรู้จักเหมาเจ๋อตุงไหม
ผู้นำ ของจีน
ผู้นำประเทศจีนนะคะเหมาเจ๋อตุงเนี่ยก็เมื่อก่อนก็เป็นชาวนาลูกชาวนาที่ยากจน
ครับ อืม ครับ
พลิกชีวิตจนมาถึงขั้นเป็น ผู้นำของประเทศจีนได้
ครับ
จากประวัติของ ที่เล่าต่อกันมา ถึงเขียนประวัติของท่านนะคะก็มีเรื่องเกี่ยวกับฮวงจุ้ยเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นฮวงจุ้ยมันไม่ใช่เรื่องที่สำหรับอาจารย์มันไม่ใช่เรื่องที่
อืม
ไร้ตัวตน
ครับ
เรามองไม่เห็นแต่จริงๆมันเป็นสิ่งที่เราสัมผัสได้ทั้งหมดและเป็นสิ่งธรรมดาธรรมดาแต่เราต้องรู้จักมัน
อืม
เท่านั้นเองนะคะไอ้สิ่งเหล่านี้มันมีประวัติการ บันทึกหลักฐานมากมายในทางฮวงจุ้ยนะว่า นักปราชญ์จีนโบราณนะได้บันทึกเอาไว้เยอะแยะมากมายหลายร้อยหลายพันปีจนมาถึงการบัญญัติเป็นศาสตร์ของฮวงจุ้ยเนี่ยแม้จะมีหลักฐานมากมายแล้วเนี่ยอาจารย์ก็ไม่ได้เชื่อแค่เพราะมีหลักฐาน
อืม
นะคะเพราะความเชื่อ ที่จะให้เชื่อแบบสุดใจเลยอย่างลึกซึ้งเลยนะคะจนถึงขั้นเป็นความศรัทธา มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะหลักฐานมันต้องเกิดขึ้นจากการมีประสบการณ์ร่วม
อืมครับ
หมายความว่า คนที่เชื่อและศรัทธามากๆที่ผ่านมาเยอะแยะมากมายทั่วทั้งโลกต้องมีประสบการณ์ร่วม
อืม
ถูกไหม
ใช่ครับ
ถึงจะเชื่อรวมถึงตัวอาจารย์ด้วยเพราะอาจารย์ก็เป็นเด็กสายวิทย์
ครับ
อาจารย์ก็ไม่เชื่อเหมือนกัน จนอาจารย์มีประสบการณ์ร่วมคืออาจารย์เอาตัวเองเข้าไปทดลอง
อืม
ในเรื่องของฮวงจุ้ยเองอย่างที่บอยเคยได้ยินมา
อืม
นั่นแหละ
ครับ
นะคะ
อืม
อาจารย์ก็สงสัยว่าจุดนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่พลังงานดีจริงเหรอ
อืม
หรือจุดนี้เป็นจุดที่พลังงานไม่ดีจริงเหรออาจารย์ก็เอาตัวไปทดลองเลยว่าจุดพลังงานไม่ดีเป็นแบบนี้แล้วอาจารย์ก็รับผลไปอย่างแสนสาหัส
อืม
ก็ยังไม่เชื่ออีก <laughs> พอไม่เชื่อก็ เข้ามาลองพลังงานดีมากแล้วมันก็ดีดีดีขึ้นจริงๆเพราะฉะนั้นอาจารย์จึงเปิดใจศึกษาอย่างจริงจัง
ครับ
แล้วพอเรารู้แล้วเราก็ได้ข้อสรุปว่าใช่ฮวงจุ้ยมันคือเรื่องจริงมันไม่ใช่ศาสตร์ที่ไร้ตัวตนหรือมันไม่ใช่ศาสตร์ที่ไม่ใช่ศาสตร์
อืม
มันคือศาสตร์และศิลป์
อาจารย์ครับพอจะเล่าประสบการณ์ตรงประสบการณ์ร่วมที่อาจารย์จัดฮวงจุ้ยให้กับลูกค้าแล้วดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยอาจารย์พอมีไหมครับ
เยอะแยะมากมายเลยค่ะเดี๋ยวขอนึกก่อนว่าจะเลือกเล่าเคสไหนดีนะคะ เอาเคส นี้ก็แล้วกันนะคะเคสนี้จะเป็นลูกค้าที่อยู่ภาคใต้อยู่ต่างจังหวัดค่ะ เริ่มต้นจากเป็นลูกค้าตรวจดวงก่อน
ครับ
นะคะพอตรวจดวงเสร็จปุ๊บเขามองเห็นเราว่าอ่ะเขามองเห็นว่าอาจารย์ทำนายดวงได้แม่นนะสามารถบอกได้ว่าช่วงนี้จะเป็นยังไงเป็นไงเตรียมตัวได้
อืม
แล้วเขาก็ อาจารย์ก็ได้บอกเขาไปว่าเดี๋ยวเขาน่าจะมีโปรเจกต์ที่อยากจะทำ
อืม
ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
ครับ
แต่เขาก็ไม่ได้เฉลยบอกอาจารย์หรอกนะมีโปรเจกต์ที่อยากจะทำและอาจารย์ก็เลยบอกไปว่าสิ่งที่เขาจะทำได้ก็เกี่ยวกับธาตุทองนะเป็นโลหะ
อืม
เป็นธาตุดินนะที่เกี่ยวกับการเก็บสะสมหรือว่าเป็นคลังก็ได้แล้วเขาก็เลยถามกับอาจารย์ว่าเมทัลชีตเนี่ยมันเป็นธาตุทองไหมอาจารย์อาจารย์บอกว่าใช่เมทัลชีตเป็นธาตุทองนะคะ
ใช่ไหมครับ ครับ
ถ้าคิดอยากจะทำก็ทำได้ แต่เราก็จะต้องไปหาความรู้ให้ดีก่อนนะ แล้วหลังจาก ตรวจดวงกันจบไปแล้วก็หายไปจนวันนึงมาเชิญไปจัดฮวงจุ้ยนะคะก็ไป เขาก็มีที่ดินอยู่ผืนหนึ่งที่ได้รับมรดกมา แต่ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไร
ครับ
ก็ถามว่าวันนั้นตรวจดวงกับอาจารย์บอกว่า อาจารย์ให้ทำเกี่ยวกับธาตุทองได้ พอดีตัวเขาเองไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย
อืม
นะตัวเขาเองเนี่ยเป็นครูสอนดนตรี
อืมครับ
<laughs> คนละแนว นะคะแล้ว พออาจารย์พูดถึงเรื่องธาตุทองเขาเลยนึกถึงเมทัลชีตที่พอดีมีรุ่นพี่คนหนึ่งทำอยู่
อืม
แล้วรุ่นพี่คนนี้มาชวนในช่วงเวลานี้
อืม
ซึ่งมันเหมือนกับว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เขามาชวน
ครับ
แต่ตอนแรกไม่สนใจเพราะไม่รู้ไม่มีโน้ตฮาวพออาจารย์บอกถูกกับดวงก็เลยอยากจะถามอาจารย์ทำได้ไหมอาจารย์บอกทำเลย
อืม
ที่มีแล้ว
อืม
คาดหวังความสำเร็จแค่ไหน ผมเป็นคนที่ถ้าทำแล้วก็อยากจะทำให้มันดีแต่ก็ไม่ได้คาดหวังมาก
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นก็ไปดูฮวงจุ้ยให้ แล้วตั้งแต่เป็นที่ดินเปล่าออกแบบ อาคาร ตั้งแต่แรกเริ่มเลยตั้งแต่เลิกลงเสาเข็มต้นแรก
อืม
จนกระทั่งถึงการทำต่อเนื่องไปเรื่อยจนกระทั่งถึงฤกษ์ในการเปิดร้าน
อืม
ชื่อร้าน
อืม
โลโก้ใดๆก็ตาม
อืม
คืออาจารย์ทำให้หมดทุกอย่าง
ครับ
ประเด็นนี้มันก็เกี่ยวข้องกันนะคะ แล้วมาพูดถึงเรื่องพอจัดฮวงจุ้ยให้คำแนะนำ เสร็จปุ๊บเขาเข้าไปทำวันแรก จากร้านที่โนเนม ไม่มีรากฐานไม่มีลูกค้าไม่มีอะไรเลย ขายดีมาก ขายดีมากจนกระทั่ง ต้องขยายเพิ่ม
โอ้
ขยายพื้นที่เพิ่มภายในปีเดียวกันต้องเชิญอาจารย์ไปอีกรอบ
ครับ
ปกติฮวงจุ้ยเนี่ยดูบ่อยที่สุดก็คือปีละครั้ง
ครับ
นะคะเพราะว่าจะมีพลังงานประจำปีให้ปรับ
อืม
แต่เนี่ยยังไม่ถึงปีต้องเชิญไปดูเพิ่มเพราะว่าจะต้องขยายพื้นที่ออกที่ไม่พอแล้ว
อืม
ขยายพื้นที่เพื่อเก็บสต็อกสินค้า
อืม
ปีต่อมาก็ไปอีก
โอ้
ต้องขยายพื้นที่เพิ่มอีกเพราะไม่พออีก นอกจากเก็บสต็อกสินค้าแล้ว ต้องซื้อเครื่องจักรมาเลยเพื่อผลิตเอง
โอ้
ยอดขายเนี่ยก็ แตะๆนะคะจากปีที่แล้วนะที่คุยล่าสุด ปลายปีก็ประมาณ
100
100 ก็พอแล้วกัน
ล้าน จริงปะเนี่ย
จากคนที่เริ่มต้นไม่มีอะไร
จาก และจากที่ไม่มีความรู้โน้ตฮาวเรื่องนี้
ไม่มีความรู้ ไม่มี จริงๆมันก็ไม่ใช่แค่การจัดฮวงจุ้ยอย่างเดียวแต่มันเป็นการที่ทำเวลาที่ทำอะไรเนี่ยมันถูกกับดวงด้วยถูกไหมคะแต่เรื่องของฮวงจุ้ยเนี่ยมันก็เป็นสิ่งสำคัญ
ครับ อืมอืม
ที่เราจะต้องยิ่งการออกแบบตั้งแต่แรกเราจะต้องวางอะไรให้มันถูกจุดไปเลย ซึ่งลูกค้าคนนี้ก็ follow ตาม ทุกกระเบียดนิ้ว
ครับ
ทุกกระเบียดนิ้วจริงๆห้องที่จะขายของต้องใหญ่แค่ไหน
อืม
เครื่องจักรต้องวางณจุดไหนอันนี้อาจารย์ต้องบอกเลยนะ
ครับ
เครื่องจักรต้องวางณจุดไหนเชลฟ์ที่จะโชว์ลงลึกไปถึงขนาดเชลฟ์ที่จะโชว์มุมนี้สูงมุมนี้เตี้ย
อืม
ห้องที่เซลล์จะปิดการขายอยู่ตรงนี้
อืม
ห้องผู้จัดการหรือห้อง ตัวเขาเองที่จะไปนั่งเขาต้องนั่งตรงนี้ แล้วเขาเนี่ย ดันอยากจะไปนอนที่โรงงานซะด้วย
อืมก็ต้องจัดฮวงจุ้ยนอนให้เขา
ต้องจัดห้องนอนให้อีกว่า
ครับ
นอนต้องนอนหันหัวไปทางนี้ห้องน้ำต้องอยู่ทางนี้ห้องน้ำพนักงานอยู่นี่ห้องน้ำตัวเองอยู่นี่
ครับ อืม
แล้วโรงงานของเขาเนี่ยมันเป็นที่ทำผลิตสิ่งของชิ้นใหญ่มันก็ต้องมีการโป้งป้างโป้งป้างหรือทำอะไรที่แบบรุนแรงมีการกระแทกกระเทือน มีการสั่นสะเทือนของพลังงานอยู่ตลอดเวลามันต้องอยู่ณจุดไหน
อื
นึกออกไหม
ม
ค่ะ เนี่ยมันมีทั้งหมด
ครับ
แล้วทุกวันนี้ก็คือเจริญรุ่งเรืองมาก
อืม
ทุกวันนี้ไม่เคยคิดเลยว่าต้องไปใต้บ่อยขนาดนี้
อื
ปีที่แล้วนี่ไปเกือบทุกเดือนเลยนะ
ม ไปเจอเขาใช่ไหม
แล้วก็นอกเหนือจากเพิ่มโรงงานนะที่ยังไม่ได้เล่าก็คือ สร้างบ้านใหม่
ให้ตัวเอง
สร้างบ้านใหม่บ้านยังไม่เสร็จ
ครับ
บ้านมันช้าสร้างบ้านช้ากว่าจะออกแบบอันนี้ก็คือให้อาจารย์ออกแบบตั้งแต่แรกเลยว่าจะเอาบ้านแบบนี้ปรับตั้งแต่แบบปรับกันให้จบแล้วก็ค่อยไป ดำเนินการขออนุญาตนู่นนี่นั่นอะไรนะคะ
อืมอืม
มันจะต้องถูกตั้งแต่แรกเพราะเขาซีเรียสจะเอาให้มันดีที่สุด
อืม
คือถ้ามี ความสามารถพอที่จะทำได้ก็ทำให้มันดีเยี่ยมที่สุด
ครับ
ถูกไหมคะ และบ้านเสร็จช้าไม่ทัน ซื้อบ้านใหม่หลังหนึ่งอาจารย์ไปเลือกบ้านใหม่ให้อีกสักหลังก่อน แล้วก็มีสาขาเพิ่มที่ต่างอำเภออีก
โอ้โฮ
แล้วตอนนี้กะว่าจะไปเปิดสาขาอีกสาขาหนึ่งที่ต่างจังหวัดอีกจังหวัดอื่นอีกด้วย
โอ้
อันนี้ฟังแล้วก็เราก็รู้สึกชื่นใจ
ครับ
ถูกไหมคะ
อืมๆ
อีกคำพูดหนึ่งที่เขาบอกอาจารย์ก็คือว่า ต้องขอบคุณอาจารย์ณวันนั้น
อืม
ถ้าผมไม่มีอาจารย์ที่ให้คำแนะนำว่าผมควรจะไปตรงนั้น ผมก็คงไม่ตัดสินใจที่จะทำอะไรแบบนี้ เพราะมันเกินจากความคิด
อืม อืมครับ
เกินจากสิ่งที่คาดหวังเอาไว้
ครับ
ตัวอย่างที่สองนะคะเป็นเคสของคนทำงานประจำเคสนี้อาจารย์จะไม่บอกก็แล้วกันว่าเขาทำอยู่ในสายงานไหนเอาเป็นว่าเป็นข้าราชการ
อืมครับ
ข้าราชการเนี่ยเราก็อย่างที่ทราบกันว่าเวลาจะขึ้นตำแหน่งมันค่อนข้างที่จะยากใช่ไหมคะ
ครับ
เคสนี้คือต้องการที่จะขึ้นในตำแหน่งที่สูง
อืม
ต้องการที่จะย้ายไปอยู่อีกที่ที่หนึ่ง
ครับ
การจัดฮวงจุ้ยจึงมีโจทย์ว่า ขอให้จัดแล้วได้ย้ายไป
ขอให้จัดแล้วได้ย้ายไป ครับ
ก็มีการให้คำแนะนำจัดฮวงจุ้ยแล้วเขาได้ย้ายไปสถานที่ที่เขาตั้งใจทำเรื่องขอให้ย้ายไปได้ไปจริง
โอ้
หลังจากนั้นก็มีการเติบโตในสายงานขึ้นเรื่อยๆจากถ้าเอาจากสถิติของการ
ครับ
เลื่อนขั้น เขาก็จะก้าวกระโดดแบบ เกินกว่าคนอื่นหลายหลายเท่าตัวอยู่
อืม
นะคะจนปัจจุบันก็มีหน้าที่การงานที่ใหญ่โตในราชการระดับหนึ่ง
อืม
นะคะแต่ขอไม่พูดเพราะว่ามันจะค่อนข้างละเอียดอ่อน
อืม
นิดนึงนะคะอันนี้คือชีวิตก็คือเปลี่ยนเลย
ครับ
ถ้าเห็นหน้าตาก็คือจากหน้าตาที่แบบดูไม่ค่อยมีราศีก็เปลี่ยนเป็นมีราศี ชีวิตเปลี่ยนครอบครัวเปลี่ยน
ครับ
จากเดิมฐานะบ้านที่ไปดูตั้งแต่แรก เป็นบ้านที่เป็นของข้าราชการ
อืม
ตอนนี้ก็คือมีเงินซื้อบ้านสร้างบ้านได้หลายหลังมี
ครับ
หน้าที่การงานที่ใหญ่โตคนนับหน้าถือตา
อืม
ชีวิตคือดี
อันนี้ตัวผู้ดูเขาก็เชื่อมั่น100%แล้วว่ามาเกิดมาจากการ
เกินร้อยเลยเพราะว่าคนนี้เขาจะเป็นคนที่รักอาจารย์มากแล้วก็จะบอกอาจารย์เสมอว่า
จัดฮวงจุ้ย
คือถ้าไม่มีอาจารย์วันนั้นชีวิตเขาก็มาไม่ได้ถึงขนาดนี้ อันนี้เขามีความเชื่อและความศรัทธาเพราะว่าจากประสบการณ์ของเขาเองก็เลย follow อาจารย์มาเป็น10 ปีแล้ว ขออีกเคสหนึ่งเคสนี้ไปเจอตั้งแต่เขายังเป็นนักศึกษาพ่อเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วกำลังจะแย่ธุรกิจของ ครอบครัวกำลังแย่ ซึ่งพ่อเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักในการหาเงิน
ครับ
ตัวเองเป็นนักศึกษาอยู่ แต่ก็ใกล้จะจบแล้วกำลังคิดว่าเอ๊ะต่อไปจะไปทำอะไร
อืม
วางแผนเอาไว้การเรียนก็ในสาขาวิชาก็ไม่ได้โดดเด่นอะไร
ครับ
นะคะ ก็ไปดู แล้วก็ให้คำแนะนำ เริ่มดีขึ้นเริ่มเห็นเริ่มมา follow ตาม
อืม
จากนั้นออกมา เรียนจบออกมา ก็ไปทำงานเป็นพนักงานขายสักพักหนึ่งก็ follow ตามให้ไปปรับฮวงจุ้ยให้
อืม
เรื่อยๆ เปลี่ยนแปลง ภายในระยะเวลาเท่าที่อาจารย์จำได้น่าจะไม่เกิน น่าจะ 3-4 ปี ก็ได้ซื้อบ้านใหม่
โอ้
ได้ซื้อบ้านใหม่
ครับ
จริงๆก่อนที่จะได้ซื้อบ้านใหม่อ่ะเขาก็มาบอกแล้วว่าชีวิตของเขาเนี่ยคือ ไม่เคยคิดว่าจะได้จับเงินล้านหลังจากจัดฮวงจุ้ยไปประมาณไม่ถึงปีการขายของเขาอะ ที่เขาเป็นพนักงานขายอะแล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้เข้ามาพร้อมๆกัน ที่มีโอกาสให้เขาทำเงินได้เขาได้จับเงินล้านครั้งแรกในชีวิต ประมาณหลังจากจัดฮวงจุ้ยประมาณ6 เดือน
อาจารย์ครับพออาจารย์เล่าถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่า มันผ่านกระบวนการสะสมเรื่องของฮวงจุ้ยมาหลายพันปีระยะเวลาที่ผ่านมาจากตรงนั้นมาถึงตรงนี้มันมีโอกาสไหมครับที่หลักการของฮวงจุ้ยมันจะบิดเบี้ยวหรือแตกแขนงไปในทิศทางที่มันแปลกๆขึ้นมันมีโอกาสที่ทำให้เราได้ไม่เข้าใจฮวงจุ้ยที่มันอยู่ในแก่นในแกนของฮวงจุ้ยจริงๆอย่างนี้มี
แก่นของฮวงจุ้ยจริงๆมันก็มีอยู่แล้วแล้วมันก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงแต่สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงคือการส่งต่อ
อืม
การส่งต่อเนี่ยมันผ่านตัวกลางหรือผ่านผู้ส่งสาร คนไหนมา
ครับ
ผู้ส่งสารคนนั้นเป็นคนที่รู้จริงหรือไม่รู้จริง
อืม
และอีกอย่างในยุคนี้ก็อย่างที่บอกว่าการสร้างตัวตนเป็นสิ่งสำคัญแล้วคนก็ มองว่าอาชีพซินแสเนี่ยเป็นอาชีพที่เป็นแล้วดีนะ
อืม
ดูง่ายดีนะแค่มาพูดก็ได้ตังค์แล้วซึ่งคนที่พุ่งเป้าเข้ามาสู่ตรงนี้เลยเนี่ย
ครับ
โดยมุ่งถึงผลประโยชน์เลยเนี่ยก็จะไม่ได้รู้เลยว่า มันจะต้องผ่านอะไรมาบ้างกว่าจะมาอยู่ตรงนี้ได้
อืม ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนจะเห็นซินแสเยอะ
ครับ
ใครๆก็เป็นซินแสได้
อืม
อาจารย์เคยไป ทำแซกีให้คน แล้วมีคนหนึ่งซึ่งเป็นคนที่ดูแลสุสาน
ครับ
เขามาพูดกับอาจารย์ว่า รู้สึกเจอซินแสเยอะค่ะ คนข้างบ้าน เมื่อวานเป็นคนข้างบ้าน
อืม
ตื่นเช้ามาวันนี้เป็นซินแสแล้วค่ะ
เพียงในข้ามคืน
<laughs> เมื่อวานเป็นคนธรรมดา
เออ
ตื่นเช้ามาเป็นซินแสแล้วค่ะเจอเยอะมากอะไรประมาณแบบนี้เพราะฉะนั้นคือการเป็นซินแสบอกว่าตัวเองเป็นซินแสมันง่าย แต่การที่คนอื่นบอกว่าเราเป็นซินแส
อืม อืม
มันยาก ถ้า เราจะฟังคนอื่นพูดมาว่าฮวงจุ้ยเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้หรือว่า ต้องจัดแบบนี้ฮวงจุ้ยจะดีจริงๆถ้าเรามีความสงสัย
อืม
หนึ่งคือให้เราฟังด้วยสติก่อน
ครับ
ฟังด้วยสติแล้วถ้ามีความสงสัยก็ถามเขาเลย
อืม
ถามคนที่บอกเราถามผู้ส่งสารคนนั้นไปตรงๆเลยว่า เหตุผลของการที่เขาแนะนำเราแบบนี้มันคืออะไร
อืม
ทำไมต้องเป็นแบบนี้
ครับ
ถ้าเขาอธิบายเชิงตรรกะได้
อืม
อธิบาย เหตุปัจจัยและผลลัพธ์ที่ตามมาได้ นะคะอย่างมีเหตุมีผลจริงๆเราก็เอามาหาข้อมูลต่อก็ยังไม่ต้องเชื่ออีกนะ
อืม
เราก็ไปดูจากประสบการณ์นะแล้วก็สิ่งผลงานอื่นๆของเขาแล้วดูว่ามันใช่หรือเปล่า
ครับ
แต่ก่อนอื่นเลยนั้นถ้าเรามีสติทุกอย่างมันจะดีมันจะรอด
อืม
แล้วการสร้างตัวตนตัวนี้มันเป็นเรื่องจำเป็นของคนในยุคนี้ที่เขาอยากจะมีชื่อเสียงการเป็นซินแสปุ๊บหนึ่ง มีผู้ยอมรับนับถือ
ครับ
ได้รับเกียรติ
ครับ
มีตัง
อืม
หาตังง่าย
ครับ
นะคะแล้วก็ ดูดีอะไรประมาณแบบนี้คนก็อยากจะเป็นทุกคนก็ก้าวเข้ามาพร้อมกันที่จะเป็นซินแส แล้วก็พูด สิ่งต่างๆที่ให้มันแปลกและแตกต่าง
อืม
ให้ไม่เหมือนคนอื่นเพราะทุกวันนี้พอเป็นยุคก้าวปุ๊บ ความฉาบฉวยมันมา ดังในชั่วข้ามคืนได้
อืม
พอดังปุ๊บเดี๋ยวค่อยไปว่ากันก็แล้วกัน
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องตัวเนี้ย มันบิดเบือนได้แต่เราจะต้องมีความรู้หาข้อมูลเองด้วย
หลายคนที่เจอซินแสที่ไม่มีความรู้ถ่องแท้งูปลาปลาเลยทำให้ทุกอย่างกลายเป็นแบบบั่นทอนความศรัทธาลดค่าคุณค่าของศาสตร์ฮวงจุ้ยหรือแบบเขาเรียกว่าต่อต้านฮวงจุ้ยด้วยซ้ำไป
หมายถึงว่า คนที่ได้รับประสบการณ์ที่ไม่ดี
ใช่
จากการปรึกษาซินแสปลอม
อืม
โอ้โหเยอะแยะมากเลยค่ะอาจารย์ก็เจอมาเยอะมากเลยเหมือนกันนะคะจนหลายๆคนก็มีโอกาสได้มาเจออาจารย์
อืม
ก็เลยเข้าใจในเรื่องฮวงจุ้ยใหม่ไปแต่บางคนก็คือไม่เปิดใจแล้วมันก็คือจบ
อืมอืม
ถ้าอาจารย์อยากจะพูดเรื่องนี้ก็คือ อย่างเมื่อกี้แหละสรุปว่าเราจะต้องมีสติ และอีกอย่างเนี่ยฮวงจุ้ยเนี่ย มันคือธรรมชาติ ลมกับน้ำมันคือธรรมชาติ
ครับ
และมันคือธรรมดา การปรับฮวงจุ้ยถ้าทำให้เราลำบาก
อืม
ไม่ใช่แล้ว
อืม
ปรับฮวงจุ้ยแล้วการใช้ชีวิตต้อง smooth ขึ้น
ครับ
ต้องสะดวกสบายขึ้นต้องมีความสุขขึ้น ต้องรู้สึกมีความปลอดโปร่งโล่งใจ
อืม
มีความโฟลว์ของพลังงานความคิดต้องลื่นไหล อันนี้คือปรับแล้วดี แต่ถ้าปรับแล้วเอ๊ะอย่างที่พูดเมื่อกี้ให้ปรับอย่างนี้ให้เอาส้วมออก
อืม
เอ๊ะอย่างนี้
อืม
ไม่ใช่
อืม
เพราะหลักๆแล้วฮวงจุ้ยคือการใช้ธรรมชาติ ปรับให้ความธรรมดานั้นเป็นสิ่งที่มีค่า และเสริมชะตาของเรา
อาจารย์ครับสุดท้ายแล้วอยากให้อาจารย์สรุปในข้อกังวลของสังคมที่มองเรื่องฮวงจุ้ยเป็นศาสตร์ที่ไร้ตัวตน กับ ที่มันจับต้องไม่ได้เนี่ย
สงสัยได้ค่ะ ควรจะสงสัย
อืม
แต่เมื่อสงสัยแล้ว อย่าเพิ่งปรักปรำ สงสัยแล้วต้องหาความรู้ อยากรู้เรื่องอะไรมาถามมาเรียน
อืม
คุยกับผู้รู้ตัวจริง ในบ้านเราเนี่ยมักจะคุยกับเสียงในใจมากเกินไป
อืม
หรือว่าเสียงลือเสียงเล่าอ้างมากเกินไปคุยกับผู้รู้ตัวจริงดูประสบการณ์ของเขา ดูการศึกษาของเขาแล้วไปคุยไปถามเขา อย่าใช้เพียงความเชื่อแต่ใช้ตรรกะใช้เหตุผล นะคะมาเป็นตัวบ่งบอกเราให้เรามั่นใจว่าวิชานั้นน่ะมันมีจริงหรือไม่จริง ให้เราตัดสินใจด้วยตัวเองแต่อาจารย์ยืนยันว่า สำหรับอาจารย์แล้วจากประสบการณ์ที่ผ่านมาฮวงจุ้ยมีจริง 1,000,000%.